โอ้โหทำไมมันดกอะไรอย่างนี้ ดกมากเลยครับ ดกจริงๆ ต้นสวย ดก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  เงินทั้งนั้น ดูครับดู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  มองไปทางไหนก็มีแต่มะละกอ มะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ ดกสุดๆ สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้จะพามาชม การปลูกมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ ในพื้นที่2 ไร่ กว่า จำไม่ได้แล้ว2 ไร่เท่าไหร่เป็นของน้องสาวครับ เขาปลูกเมื่อวันที่25 เดือนธันวาคม 2565 วันนี้วันที่20 เดือนสิงหาคม 2566กี่เดือนแล้วครับ คิดดู เข้ามาข้างในแล้วครับมาดูสิ โอ้โหมันดกจริงๆครับ ดู ดกทุกต้น ดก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  กำลังจะแตกอีกข้างบนนู่น มันสวยมากๆมะละกอเงินล้านเลยครับ อย่างน้อยก็หลายแสนแหละ2 ไร่เนี่ย2 ไร่กว่า ดกจริงๆ ดูระบบน้ำเขา วางเขียวๆเลย เป็นท่อเมนมาจาก บ่อ ไปทางนู้นไปทางทิศตะวันออกนู่นนู่นตะวันกำลังโผล่ๆนู่น ห่างจากนี้ไปประมาณ40 เมตรอ่ะก็ถึงบ่อใหญ่แล้วบ่อเกือบ70 ไร่อ่ะลึกด้วย ใครมีสวนอยู่แถวนี้ก็สบายปลูกพืชปลูกผักกันเต็มไปหมด แต่ไร่นี้เขาปลูกมะละกอ เพิ่งครั้งแรกของเขา ในชีวิตเพิ่งปลูก การเรียนรู้ก็เรียนรู้จาก YouTube บ้าง จากผู้มีประสบการณ์ที่เขามาดูให้มั่ง จากผู้ที่เขารับซื้อบ้าง ต้องเรียนรู้กันไป ส่วนผมไม่รู้อะไรเลยเรื่องมะละกอ แต่อยากให้ท่านดู เพราะมันดกจริงๆ เห็นเขาบอกว่า อัตราเฉลี่ย ลูกละ20 บาทต่อ บอกเนี้ยบอกอัตราเฉลี่ยลูกละ20 บาท แล้วต้นหนึ่งมันกี่ลูกอ่ะ ต้นหนึ่งเป็นร้อยลูกนะแต่ละชุดอ่ะ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า สวนแค่นี้ไร่แค่นี้ก็บอกหลายแสน <laughs> ถ้าบอกอันละ20 บาทจริงนะผมว่าก็ถึงอ่ะเนาะดูดกนะลูกมันสวยอ่ะลูกไม่มีเสียเลยลูกเนี่ยนี่กำลังไม่เต็มที่นะยังไม่เต็มที่นะ ก็เขาบอกว่าจะเก็บได้ตอนประมาณเดือนตุลาพฤศจิกานั่นแหละ สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาอีก3 เดือนนะครับถ้า3 เดือนมันก็ใหญ่กว่านี้เนาะดูดกมากดกมากใครที่มีสวนมีไร่เยอะๆก็น่าจะลองดูนะครับศึกษาดูของน้องสาวผมที่อยู่แปลงหนึ่งน้องสาวคนรองจากผมนะปีที่แล้วเขาเก็บได้หลายแสนอ่ะ 3-4 แสนอ่ะเนื้อที่5 ไร่ถ้าไอตอนนั้นถ้าโนรูไม่เข้านะโนรูพายุโนรูเข้าอ่ะต้นมันล้มไปเยอะเลยก็เลยทำให้ปีนี้ต้องปลูกเสริมเหลือต้นดีๆประมาณ100 กว่าต้นเองจาก5 ไร่อ่ะแต่ปีนี้เขาก็ปลูกเสริมไปแล้วแต่ไอพอทางเจ้าโน้นเขาปลูกเสร็จก็ทางนี้เขาปลูกต่อเลยของน้องสาวคนเล็กเนี่ยปลูกสวยจริงๆเป็นพื้นดินเก่านะดินนี้ยังไม่เคยมีการถมยังไม่เคยมีอะไรถ้าดินที่ถมนะอย่าปลูกเลยนะครับมันไม่ขึ้นปลูกยากต้องดินเก่าดินโบราณดูสวยมากการให้ปุ๋ยยังไงไม่รู้ผมไม่รู้ครับรู้แต่ว่ามันสวยมากอ่ะพาเดินดูพาเดินดูเลยครับ ต้นสูงไหม สูงครับท่วมหัวเลยท่วมมือผมอะ ดูไหนมือนู่นนู่น สูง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  แต่มันก็ออกลูกเยอะนะออกลูกตั้งแต่เอวอะ มันออกตั้งแต่เอวอะ นู่น อันนี้สุดมือผมนะ เนี่ย ดู ต้นหนึ่งก็100กว่าลูกอ่ะ ไอ้ที่ยังไม่ออกอีกอ่ะนู่น ตอนนี้ก็เป็นร้อยแล้วเนี่ย อันเนี้ย โอ้ ถ้าพายุไม่แรงลมไม่แรง น้ำไม่ท่วมนะครับ ก็บอกหลายแสนเลยแค่นี้ เพราะราคา ตอนนี้เขาบอก35 บาทต่อกิโลนะ เห็นน้องสาวที่อยู่สวนทางนู้นอ่ะ เขาไปขายในเมืองเนี่ยเมืองสุรินทร์นี่แหละ กิโล35 บาท จริงหรือเปล่าผมก็ไม่รู้แต่เขาพูดงั้นอ่ะ หรือผมจำผิด <laughs> แต่อันที่จริงคือแพงจริงๆปีที่แล้ว30 กว่าบาทนะครับ เนี่ยลูกสวยๆลูกสวยๆทั้งนั้นดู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  คืบแล้วเป็นคืบแล้ว เป็นคืบ ถ้าเกิดถึงตอนเก็บประมาณเดือน อะไรวะตุลาพฤศจิกาเนี่ยมันไม่หนักกว่านี้บอกมันก็คืบกว่านะเนาะ ลูกสวย คืบเลย ถ้าต่อไปก็อีก2 เดือนอีกนานเนี่ยยาวนี่ยาวมานี่อีกเนี่ยโอ้ ลูกหนึ่งกับ2 กิโล สวยครับสวยครับ อ้าว คลิปนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวจะไปดำนาต่อ สวัสดีครับ